วันนี้วันที่ 2 กันยายน เรามาทดลองเพาะเมล็ดกระท่อมกันค่ะ ด้วยดินถุงละ 35 บาท นี่ค่ะ เมล็ดกระท่อมค่ะ เราทำการแกะเมล็ดแล้วก็หว่านลงไปในถาดเพาะนะคะ อันนี้เราจะเพาะแบบระบบปิดนะคะ ก็คือจะใช้ฝาปิด แบบนี้ แล้วก็จะมีแบบเปิดหนึ่งกระถาง แบบปิดหนึ่งถาดเพาะ เราจะมาลองดูกันว่าแบบไหนจะงอกดีกว่า จะได้ผลดีกว่า รอติดตามชมนะคะ